ต่อ16ครับระวังรถมารถ
วางมันเดินนู่น
16ครับ16 16ครับ16 16 17มาแล้วครับ17รถครับรถ
ไอตอนเคลียร์ได้มาเลย
ไม่ต้องกลัว
17มาแล้วครับ17
ครับจอดก่อนก็ได้รู้ว่า บอกให้มันจอด
18ครับ
ไอ้แม่หมู จอดก่อนดิ
18ครับ18
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
18ไปแล้วนะครับ18
คนรอถ่ายไม่ได้คนรอมันไม่ถ่ายคนรอเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่19ครับ19 19ไปแล้วครับ
ดูแล้วเนี่ยดู
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ขอพันได้ไหม ดู
เฮ้ยเมื่อกี้ที่แกมาน่ะไปแล้วนะ
นี่ตะกร้าที่20นะครับ
คืนเขาไปแล้ว
ไป
20ไปแล้วครับดูรถด้วยนะครับ
คืนไปแล้ว
20ไปแล้วครับดูรถด้วยนะ
เรา ลืมให้ว่ะ
โยนนะไม่โอ้ไม่ดูเลย
21ครับ21 21 นะจวบครับ21
นี่ได้ เล่นบัวกันดีอ่ะ
21ครับ21
สมอง
21นะครับ โอเค
เนี่ยดูกล้อง
22นะครับ22มาแล้วครับ22 22ครับ22
เนี่ยตะกะเหลี่ยง เนี่ยตะกะเหลี่ยง นี่ตะกะเหลี่ยงอยู่นี่ตะกะเหลี่ยง
เขาไหลเที่ยวแล้ว
23ครับ 23ระวังรถนะครับ
ช่วยเลย ดูได้เนี่ย
23ครับ23ดูเราขอดูปลาด้วย23ดูเทแล้วครับ23ก็เทมาอย่างนี้นะครับหนู ได้เห็นปลาหน่อย23นะครับโอเค
ก็เอามากล่องไปแล้วก็ลากเอาอวน
เมษา24นะครับ24 24ไปแล้วครับ
นอกเรื่องตีด้วยไม้
นี่25นะครับไปแล้วครับ25ครับ ต่อด้วย
เดียวไป
26นะครับ 26
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเพิ่มอีกดังเนี่ย
ตายดิ
26 นะครับ 26
เฮ้ย ตากระเหลี่ยงก็ดิ
ตากระเหลียง
ตากระเหลี่ยงก็ดิ ตากระเหลี่ยงก็ดิ
เดี๋ยวหมดเลยสิ
ตากระเหลี่ยงก็ดิ
27ครับ27นะครับ27
พี่อันไปดำได้ไงยาวสีลายไปเต็มเลยนะ
27นะครับ27ดูจัดการ27ครับ27พักก่อนนะ